สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะเจอกันเช่นเคยนะครับ กับผมขวัญชัยซาวด์นะครับ วันนี้ก็ เขาเรียกว่ามา รีวิวนะครับ รีวิว ชุดกลองนะครับ ที่แจกให้วันที่ <coughs> โทษทีนะครับ วันที่1 เมษายนนี่แหละ แล้วก็ด้านหลังผมนี่ก็จะมี ทั้งกีตาร์ overdrive นะครับ และ distortion นะครับ จะ นำแจกให้กับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับนำไปใช้แบบฟรีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวเสียงกลองให้ดูนะครับ <coughs> โทษทีนะครับคอแห้งนะครับ ผมจะรีวิวเสียงกลองให้ดูนะครับ ให้ดูให้ฟังกันนะครับ แล้วผมจะทำ เป็นซาวด์ฟ้อนแจก วันที่1 เมษายนให้นะครับฟรีๆนะครับเดี๋ยวฟังเลยครับฟังเลย เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตสวมหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับสวมฟังแป๊บหนึ่ง ฟังเลยนะครับ ฟังเลย แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งว่าชุดกลองตัวนี้ยังไม่เล่นนะครับแป๊บ ผมยังไม่เซฟนะครับเดี๋ยวผมขึ้นมาใหม่ แป๊บหนึ่งนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอชุดกลองชุดนี้เนี่ย ต่างจาก ชุดกลองคราวที่แล้วยังไงนะครับหนึ่งผมจะเพิ่ม เขาเรียกว่าเสียงหนังกลองขึ้นมานะครับเพิ่มความยืดหยุ่น นะครับแล้วเพิ่มความ smooth ของเสียงขึ้นมาแล้วความอิ่มด้วยนะครับฟังนะครับลองฟังนะครับ ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเอาประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็คือว่า ชุดกลองชุดนี้นี่ ที่ผมทำมานะครับผมก็ทำเป็นเขาเรียกว่าทำเป็น หลาย เวอร์ชันนั่นแหละนะครับแต่ว่า ชุดกลองชุดนี้เนี่ยที่ผมทำเนี่ยคือ มันอยู่ที่โทนนะครับอยู่ที่โทนเสียงด้วยนะครับ ก็แล้วแต่เราจะรังสรรค์ในการนำมาทำนะครับนำมาทำ ที่จริงนี่ที่พี่น้องและ FC ทุกท่านเห็นด้านหลังผมนี่นะครับ ที่เมาส์ผมชี้อยู่เนี่ย มันครบแบบนี้เนี่ยที่จริงไม่ครบแบบนี้นะครับ เราต้อง จัดการเอานะครับจัดการเอาว่าเราจะต้องการเสียงไหนเสียงไหนนะครับแต่ ทำไมผมมีเยอะกว่าพี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับคือผมต้องนำเรียนและผมต้องย้ำให้ฟังแบบนี้ว่า ชุดกลองที่ผม ทำซาวฟ้อนอะไรให้เนี่ย ชุดนี้นี่คือ มันมี300กว่าจิกนะครับ ที่ผมถึงย้ำว่าถ้าผม ทำคลิปนะครับพัฒนาขึ้นไปถึง 1,000 ซับเมื่อไหร่นะครับผมจะ นำแจกให้พี่น้องและ FC ทุกท่านแบบฟรีๆนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ ผมจะใส่ฮาร์ดดิสก์ external ให้นะครับถ้าผมให้ พี่น้องและ FC ทุกท่านเข้าไปดาวน์โหลดนี้ไม่ไหวแน่นอนนะครับเพราะมัน300กว่าจิกนะครับ เครื่องโน้ตบุ๊ก หรือเครื่อง PC ของผมเนี่ยขนาดแรงนะครับแรงมากๆนะครับผมใช้เน็ตผมโหลดเน็ตเกือบเต็ม speed นะครับ 60-70 กว่าเมกนะครับ เน็ตผมโหลดนะครับ โหลดเต็มที่เลยนะครับ ผมใช้เวลาเกือบ3อาทิตย์นะครับ กว่าจะโหลดมาได้นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับที่ผมได้มาแบบนี้คือไง ผมก็ได้จาก เขาเรียกว่า เป็นบริษัทของเขานะครับบริษัทของเขากลอง BFD3 แหละนะครับ ผมก็ได้ เข้าไปสมัครเป็นสมาชิกเข้าไปซื้อของเขามาครับนะก็ได้นำมาทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมครบ 1,000 ซับเมื่อไหร่ผมแจกให้ฟรีแล้วก็ผมจะมีฮาร์ดดิสก์ external นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับฮาร์ดดิสก์ external เพราะผมก็ต้องได้ซื้อฮาร์ดดิสก์ external แล้วก็นำไฟล์ใส่ให้พี่น้อง FC กันไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับ ทีนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแฉเป็นกระเดื่องอะไรพวกนี้นะครับเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมคลิกรูปกระเดื่องนะครับ ผมจะมาคำว่าดำนี่ ให้พี่น้อง FC ดูด้านหลังผมนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูเนี่ย เดี๋ยวบางตัวผมนิดหน่อยเดี๋ยวผมเลื่อนมา นี่ ผมจะเลื่อนให้ดู นะครับผมไม่ได้ โอ้ยไม่ได้ หลอกพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมไม่ได้หลอก ดูนะฮะดูกระเดื่องท่านจะเลือกเอาแบบไหนนะครับกระเดื่อง นี่นะฮะ ท่านเลือกเอาจนอ้วกนะครับเสียงกลอง นะครับ เหตุผลที่ผมต้องทำเสียงกลองแนวนี้นะครับเล่นสตริงก็ได้ลูกทุ่งก็ดีหรือเพื่อชีวิต หรือแม้กระทั่ง <coughs> ตัวทีนะหรือแม้กระทั่ง เขาเรียกว่าแนวเพลงทางภาคอีสานนะครับทำไมผมถึงต้องยึด สูตรแนวกลองแบบนี้ไว้ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า มันไม่ต่ำเกินไปนะครับไม่ต่ำเกินไปไม่สูงเกินไปมันพอดีครับมันกลางๆ นะครับมันเล่นได้หลายแนวนะครับผมถึงยึด จุดนี้ไว้นะครับสมมุติว่าถ้าผมเอาชุดกลองต่ำนี่ แนวต่ำๆนี่ตึงตึงตึงแบบนี้นะครับตึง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  เวลาไปเล่นแนวเพลงทางภาคอีสานหรือแนวเพลงที่มันโจ๊ะโจ๊ะโหดๆหน่อยเนี่ยเสียงกลองมันจะไม่ได้นะครับ มันคือมันจะเล่นเป็นแนวลูกทุ่งสไตล์ลูกทุ่งไปเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าจะทำเป็นสตริงก็ทำสไตล์สตริงไปอีกแบบหนึ่งแบบนี้นะครับมันยังไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผม ทำคลิปหลายคลิปมากครับที่ผมรีวิวที่ผมบอกว่าผมแนะนำให้เนี่ย ผมว่าทำไมผมต้องยึดแนวกลองแบบนี้นะครับลูกทุ่งก็ได้สตริงก็ดีหรือเพื่อชีวิตก็ได้หรือแนวภาคอีสานก็โชะเหมือนกันแบบนี้นะครับคือผมต้อง เอามาผสมผสานกันหมดนะครับในการทำซาวด์ฟ้อนพวกนี้นะครับที่เราเล่นกันอยู่นะครับเพราะว่า ผมเข้าไปสำรวจใน YouTube อะไรประมาณนี้เนี่ย ส่วนมากเสียงกลองหนีกันไม่ไกลครับหนีกันไม่ไกล มันจะมี ชุด ที่นิยมใช้ก็8นิ้วนะครับทอม8นิ้วขึ้นไป8นิ้ว10นิ้ว12นิ้ว14 16หรือ10อะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็จัดไปนะครับ นี่ สมมติท่านอยากได้ทอมเนี่ย ท่านดูครับเนี่ยผมจะเลื่อนให้ดู เลือกจนอ้วกครับแต่ว่าที่เสียงทอมทั้งหมดเนี่ยมันจะมีหลายโทนหลายแนวนะครับผมก็เลือกเอาโทนที่แนวที่มัน เหมาะเจาะที่สุดแล้วล่ะที่ ฮิตอยู่ในตอนนี้แล้วล่ะนะครับผมก็เอามานะครับทอมตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็น ทอม8นิ้วนะครับเป็นทอม8นิ้ว ทอมใบแรกจะเป็นทอม8นิ้วนะครับผมมานำมาใส่นะครับแล้วก็ พวกกระเดื่องก็ ไม่ไกลนะครับเบอร์คล้ายๆกับกระเดื่องสดกระเดื่องจริงๆกลองจริงของเราเนี่ยนะ พวกฉาบพวกแฉอะไรพวกนี้ผมก็ใช้ของ เขาเรียกว่าของไซเจียนนะครับของไซเจียนทั้งหมดเลยนะครับเพื่อ เวลามันตีนะมันจะเหมือนธรรมชาตินะครับจะเหมือนธรรมชาติ วันนี้ก็ มีกลองมีชุดกลองแบบนี้นะครับมารีวิว ให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับชมกันนะครับได้รับชมรับฟังกันแล้วก็ เดี๋ยวผมจะ จูนปรับแต่ง ก่อนวันที่1 เมษายนผมจะทำการไลฟ์สดให้พี่น้อง FC ได้ฟังกันนะครับแล้วก็ผมจะนำแจกในวันที่1 เมษายนให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ไปนะครับ ด้านหลังผมอีกแล้วนะครับด้านหลังผมนี่แหละ เป็นซาวฟอนนะครับ overdrive กับ distortion นะครับเดี๋ยวผมจะ ทดสอบหาความผิดพลาดของผมก่อนนะครับว่ามันโอเคไหมนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้จะให้ เป๊ะเหมือนที่กีตาร์เราโซโล่กันอ่ะมัน ถามว่าเป๊ะไหมมันไม่เป๊ะนะครับไม่เป๊ะ ไม่เป๊ะยังไง มันมีช่องว่างครับว่า MIDI นะครับ MIDI ที่ท่านอาจารย์เขาทำมาเนี่ย มันบางครั้งท่านอาจารย์ที่เขาทำดีๆที่เขาเก่งๆหน่อยที่เขาฉมังหน่อยเขามีสูตรของเขานะครับ เวลาเขา ทำพวกโน้ต slope อะไรประมาณนี้ที่มันยืดหยุ่นที่เขย่าสายแบบมู แบบนี้นี่ เราซาวฟอนต์แบบนี้ไปใส่มันจะเป๊ะมากนะครับแต่ถ้า ที่เขาทำมาเนี่ยการเขย่าสายอะไรไม่ได้เนี่ยหรือการลากสายเขย่าสายอะไรพวกนี้ไม่ได้มันก็สั้นแค่นั้นนะครับมันไม่เหมือนMIDI XMKL นะครับ MIDI XMKL นี่คือมันเป็น MIDI กีตาร์สดนะครับเพราะเขาอัดจากดนตรีสดจริงๆนะครับแล้วเรามาเล่นในคาราโอเกะมันถึงได้นะครับแบบนี้นะครับ วันนี้ ฝากพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับที่เราเข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมี plugin หรือความรู้อะไรต่างๆแม้กระทั่งซาวฟอนต์ซาวกลองหรือซาวต่างๆหรือแซมต่างๆผมมาแจกให้พี่น้อง FC ท่านแบบฟรีๆไปใช้กันนะครับวันนี้ก็ มา รีวิวนะครับชุดกลองเพื่อเป็นน้ำจิ้มน้ำย่อยให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ผม ขวัญชัยซาวยังไงต้องขอจากลาพี่น้องและ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ